โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาต clear drama สำหรับเจ้ามีดขว้างตัว 350 ตรงนี้กันหน่อยดีกว่าครับนะเพราะว่ามีหลายคนได้ไปอ่ะแล้วก็บอกว่า ทำไมมันกองเก่งจังบางคนแบบโมโหเลยหงุดหงิดใส่เลยครับว่ามันกองแก่ง มันไม่ได้คุ้มราคาเลยยังไม่ทันได้ใช้เลยไอ้ประกับด้านข้างเนี่ยหลุดซะแล้วนะครับ นะเนี่ยประกับเนี่ยหลุดซะแล้วเพราะว่าคุณลองดูนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีรูนะมันจะมีรูนะครับผมนะบางคนบอกว่าไปอุตริแกะน็อตออกทำไม ไปอุตริแกะมันออกทำไม นะคือก็โมโหใส่นะครับทีเนี้ยผมจะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับว่าหลายคนยังเข้าใจผิดนะครับ คือตัว concept ของมีดเล่มนี้ก็คือมันถูกออกแบบมาเพื่อให้มีการใช้งานที่เราต้องมาประกอบเองครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาทำทุกอย่างแล้วเขาต้องจ้างคนมาประกอบเล่มนี้เนี่ยราคามันจะถูก up ขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากให้ ลูกค้าของเขาเนี่ยนะครับผมจ่ายราคาแพงขึ้นเขาก็เลยใช้โรงงานผลิตนะครับแยกชิ้นส่วนมาแบบนี้ นะในถุงนี้อันนี้ก็คืออยู่ในถุงนะอันนี้คืออยู่ในถุงนะครับนะในถุงนี้ แบบนี้นี่นะครับ คือมันจะอยู่ในลักษณะนี้มาคือชุดนี้เลยพร้อมกับกล่องใช่ไหมครับมาลักษณะนี้เลยนะครับ อธิบายทีละส่วนครับนะเริ่มจากตัวน็อตนี้ก่อนนะครับตัวน็อตเนี้ยมันจะมีหน้าที่ก็คือใช้ในการยึดจับ ทุกคนรู้นะดูก็รู้ใช่ไหมครับว่า เราสามารถใส่ตัวเหน็บเข็มขัดเนี่ยนะครับได้ด้วยน็อตตัวนี้โอเคนะครับ เราสามารถใส่มันได้หรือเราจะไม่ใส่เราถอดออกก็ได้เพราะบางคนไม่ชอบ ก็ถอดออกนะครับโอเคนะคือส่วนตรงนี้จบแล้วนะครับทีนี้ปัญหาคือตัวเชือก กับไอตัวมีดนะครับผมมันใช้ตรงไหนกันแน่ใช่ไหม บางคนเอาเชือกเนี่ยไปสอดรูนี้นะเนี่ย เนี่ยนะครับเพื่ออะไรเพื่อทำการแขวนคอนะครับ นะเพื่อทำการแขวนคอถามว่ามันทำได้ไหมมันก็สามารถทำได้นะครับผมแต่ทำได้ในช่วงเวลาที่เราจัดเก็บมีดเท่านั้นแต่แท้จริงแล้วเนี่ยเชือกนะครับผมวัตถุประสงค์ของมันก็คือเราจะใช้ในการสอดรูตาไก่ตรงนี้ ผมให้ดูนะครับนี่นะครับสอดรูตาไก่ตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อทำการพันมัน นะ เราจะพันมันให้มันเป็น เหมือนกับด้ามจับที่มีเชือกพันอ่ะคุณเคยเห็นไหมมีดที่มีด้ามจับมีเชือกพันอ่ะ นะเนี่ยนี่คือ ความ ถูกต้องในการใช้งานจริงของมันนะครับเราจะพันไว้แบบนี้นะพันไว้แบบนี้ แล้วมีดขว้างของคุณอ่ะมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องไอ้ประกับไม้หลุดเพราะมันถูกออกแบบมาแบบนี้ครับนะ ถูกออกแบบมาแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับเอาเชือกสอดรูเข้าไป นะซึ่งอันนี้เป็นตัว tester นะ ที่ผมเอาไปลองใช้มาแล้วลองขว้างมาแล้วตอนแรกผมก็ยังงงว่ามันมีปัญหาได้ยังไงนะเพราะว่า เนี่ยนะครับ เราเอาตัวเนี้ยใส่เข้าไปนะ แล้วก็ดึงให้มันเรียบร้อยอ่ะดึงให้มันอยู่นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับเอา test ได้กันนะมันต้องพันนะพันให้เรียบร้อยแล้วก็ดึงใส่มาสอดเข้าไปรูนะครับผม นะ ใส่เข้าไปในรูนะเนี่ยปึ๊บแล้วก็ดึงเข้าไป เนี่ยดึงเข้าไป อันนี้มันเป็นตัว test ของผมนะคุณผู้ชม เนี่ยก็ตัวเดียวที่ผมขายนั่นแหละนะครับ แต่ผมมาขว้างเล่นแล้วนี่ขายต่อให้ใครไม่ได้นะครับ นะแล้วก็พันต่อครับจะพันรอบนี้ก็ได้นะครับ จะพันพันพันหรือว่าจะเก็บได้ก็ได้นะครับ ผมพันไปเรื่อยๆ นะลักษณะมีดขว้างคือมันจะได้ลักษณะนี้ นะ แล้วขว้างได้เลยนะครับ นี่คือการใช้งานจริงของมันเนาะซึ่งผมต้อง clear drama ก่อนเดี๋ยวหาว่าทำไมประกับด้านข้างมันไม่แข็งแรงเปล่าเลยครับผมมันถูกต้องแล้ว มาลักษณะถูกต้องแล้ว แต่เขาไม่ได้ประกอบให้นะครับคอนเซปต์ตัวนี้คือเราต้องมาประกอบเองนะครับ นะอารมณ์เหมือนเราซื้อของเล่นในสมัยเด็กแล้วต้องมานั่งประกอบเอง นะอันนี้คือผม clear drama แบบจบๆเลยนะครับนะจะได้แบบเผื่อพี่ๆที่ซื้อไปเนาะไม่เข้าใจผิดไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับสิ่งที่ไม่รู้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับผมแต่ว่าอยากจะอธิบายให้ฟังว่ามันไม่ได้กองแกงอย่างที่หลายคนเข้าใจ นะที่ขว้างทีนึงประกับด้านข้างเนี่ยหลุดเนี่ยไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเรายังประกอบไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ นะคร่าวๆประมาณนี้ครับผมนะ